สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แม่บ้านกำลังทำแกงสับปะรดเนื้อนะครับ แกงสับปะรดกระทะใหญ่ครับผม กินหลายคนครับผม ครับเพื่อนๆ มาทาน ด้วยกันนะครับเพื่อนๆ กระทะใหญ่มากครับผม นี่จะเป็นแกงสับปะรดเนื้อนะครับ หอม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  ได้กินก็หิวแล้วครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง ชะมะแอร์ ชาแนลด้วยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งสีดำด้วยนะครับผมปิ๊ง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  ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อร่อยแล้ว